ถ้าพูดมากไอ้หลักวิชามันเยอะไป หลักวิชาถ้าจะคุยกันทั้งมีเรื่องคุยเยอะอย่าลืมนะว่าฉันเป็นนักเทศน์มาก่อน แต่ว่ามันไม่เป็นประโยชน์สำหรับพวกเราเลย เพราะพวกเราไม่ต้องอธิบายวิธีการแกง เพราะว่าไม่ใช่คนแกงเป็นคนกิน ใช่ไหมล่ะ ถ้ากำลังบารมีขนาดนี้ก็อยู่ลักษณะคนกินอย่างเดียวไม่ใช่คนแกง ไอ้คนจะแกงต้องนึกแกงส้มต้องใส่อะไรบ้าง ผิดไม่มีที่มาใส่ใช่ไหม แกงเป็นนะแกงส้ม ไอ้ลูกใส่เสื้อลายแบบ เห็นหรือเปล่า ไอ้ส้มมะขามใส่ พวกพริกใส่ แกงเยอะ แกงแดกได้แดกแดกก็ได้ไปหมดเลย แกงส้มดูว่า ดีไม่แกงมานั้นมันบุญตัวแล้ว ใช่ไหม แกงเผ็ดใส่อะไร แกงอะไรใส่อะไร ค่อยปรุงก็ต้องปรุงทำใช่ไหม นั่นหมายความเริ่มบารมีต้นเราต้องทำแบบนั้น เวลานี้กำลังพอเราแค่รวมกำลังลำของลำของรวมของเข้ามาใช้ เพื่อเอาแกงมากินอย่างเดียว รสชาตินี่ดีมาก เพราะอะไรไหม ไอ้พวกนี้มันโง่มันตามฉันน่ะ ไม่งั้นมันไปหมดแล้ว เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องเขาไปไม่รู้กี่โกฏิแล้ว ไม่กี่แสนนะ เป็นโกฏิ ตอนนี้ต้นฉันเข้าพรรษา 4 พรรษาเนี่ย ขึ้นไปดาวดึงส์ที โยมบอกวันนี้ลูกก็จะมาลา ลาไปไหน ลาไปนิพพาน ถามอะไร 400 บาท 500 บาท ก็ลาไปนิพพานไปถึงขั้นกันก่อน จะลากันเดินเท่าไหร่พวก แต่ที่ไอ้พวกนี้ขี้เกียจจริงๆ